สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของพม่าขยายวงไปสู่เป็น stepping stone นะครับ อาจารย์มองพม่ากับประเทศไทยเนี่ย ว่าไทยกับพม่าเนี่ยถ้าไทยเราเนี่ยรู้จักที่จะร่วมมือ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกษตรกรรม อาจารย์มองว่าพม่าเนี่ยเราจะร่วมมือเขาอย่างไร
ประการแรกก็คือ ความเชื่อมโยงของผู้คน ประเทศเราเนี่ยมีแรงงานจากพม่านะฮะ
ครับ
หลายล้านคนทำงานอยู่ในประเทศนี้และคนเหล่านี้เมื่ออยู่ในเมืองไทยแล้วเนี่ยนะเขาลูกหลานเขาบางทีก็เกิดในเมืองไทยตัวเขาเองก็อยู่ในเมืองไทยหลายๆปี ก็รู้ภาษาไทยอะไรต่างๆได้คนเหล่านี้ จะทำหน้าที่เหมือนตัวเชื่อมนำเอาการค้านำเอาการผลิตต่างๆของไทยเนี่ยไปเชื่อมกับเขา
ระหว่างไทยกับพม่า
นะนี่ผมว่าเป็นความได้เปรียบที่เรายังไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่และข้อสำคัญคือว่าประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมันเหมือนกันมากไหว้พระองค์เดียวกันเล่นสงกรานต์เหมือนกันแต่งตัวก็คล้ายๆกันหมดครับ
ครับ ตรงนั้นก็คือเรื่องการตลาดที่ไทยจะได้แล้วอย่างอื่นนะครับอาจารย์ดู
ครับ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์
เออ
ที่เราเองมีชายแดนติดต่อกับพม่าอย่างยาวไกลแล้วก็หลายภาคมากตั้งแต่ภาคเหนือลงไปถึงภาคใต้เลยแต่เมื่อมีความเชื่อมโยงทางปัจจัยภูมิศาสตร์มากเนี่ยโอกาสของการเชื่อม
ครับ อืม
โอกาสของการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจก็จะตามมา
อืมอืม
เช่นเลยครับการลิงก์ไอ้ระบบโลจิสติกส์เข้าหากันการเชื่อม
อ่า
supply chain ห่วงโซ่อุปทานทางการผลิตของเมืองไทยเนี่ยไปหาพม่า
อืมอืมอืม
ก็จะทำได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้เขาก็ยังเป็นแหล่ง supply แหล่งแก๊สที่สำคัญให้แก่ประเทศไทย
เออ ครับ
ถ้าเราไม่มีแก๊สธรรมชาติจากยานาน่าแล้วก็แหล่งอื่นๆเนี่ยมาขึ้นที่ราชบุรีของเราเนี่ยเพื่อมาป้อนให้แก่
โรงไฟฟ้าอืม
กฟผ.ของเรานะฮะรับรองเลยว่าประเทศไทยเนี่ยคงจะไฟไม่พอใช้เพราะเราใช้ไฟเยอะมากนะครับคุณนิคม
อืม อืมอืม
ทุกวันนี้เราใช้ไฟช่วงพีคในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืมอืม
27,000 เมกะวัตต์นะฮะเพราะอะไรเพราะอุตสาหกรรมมันพัฒนาเยอะ
กวัตเมกะวัตนะฮะ อืม
นะครับแล้วก็บ้านเมืองไอ้ความเป็นเมืองของเราก็มาก
แล้วอันที่สามอาจารย์คิดว่าอะไรที่ประโยชน์จากพม่าน่าจะมีกับเรามาก
เรื่องประมง
ประมงอืม
วัตถุดิบประมงตรงนี้นะฮะซึ่งแต่ก่อนนี้เราเรียกได้เลยว่าสินค้าประมงของเราเนี่ยเราได้มาจากพม่าแล้วก็ได้จากอินโดนีเซียเนี่ยหลักๆเลย
อืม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  เออเออหลักๆอืม
นะครับขณะเดียวกันก็เรื่องของโอกาสในการลงทุน
อื
นะเพราะว่าแต่ก่อนเราลงทุนในพม่าเป็นอันดับต้นๆเลยไตรมาส ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราลบไปตั้ง 4% กว่านะฮะ 4.7% ได้นะฮะส่งออกนี่นะฮะแต่ปรากฏว่าเราส่งออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน
อย่างนั้นนะฮะ ครับครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปพม่าลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนามด้วยเนี่ยเราบวกเป็น 10% เพราะอะไรครับเพราะประเทศเหล่านี้ยังไม่ได้มีอุตสาหกรรมของตัวเองอย่างจริงจังฉะนั้นสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรทั้งหลายเนี่ยมาจากประเทศไทย
อืมครับ
นะครับฉะนั้นพวกนี้มันก็จะกลายเป็นความเชื่อมโยงที่ยังไงก็คงจะแยกออกจากกันไม่ได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับผลประโยชน์ต่างๆที่ประเทศไทยได้รับจากพม่า มากมายเหลือเกิน เราคงจะต้องไปคุยกันงวดหน้านะครับว่ามันมีข้อเสียที่คนไทยควรจะพึงระวังในเรื่องที่เราควรจะทำการค้ากับพม่าได้อย่างไรขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ